โอเคชูชิมาเลยตอนนี้เดี๋ยวรอนี่ครับลุงชาลีครับ วันนี้ใคร เอฟ ซี ลุงชาลีดูได้เลยครับ นี่ไงโดนสองครับ เมื่อวานไลฟ์ไหมเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ครับเมื่อวาน ลูกนี้เอาฮอตคุณ น้องแอลนะครับโอ้ส่ง ดอกกุหลาบมาเยอะเลยขอบคุณมากครับแอลสิบห้าดอกเลย สวยครับลุงชาลี แล้วแอลไปวันไหนคุณวีวิว สิบห้าตีสามโอ้ ระยองเขาไปตีสามเลยจนลุงชาลีใช้โปร สวย ใครเล่นสิบสองปีชายภูครับภูเล่นสิบสองปีชาย สวัสดีลุงชาลีมาเลยครับลุงชาลี ผมเพิ่งไปแข่งโอเพนเองอ่าโอเพนดีครับได้ประโยชน์ลุงชาลีเตะแกนมาสองแต้มหรือเปล่า คอสน่าจะตัดไปเลยไหมคอส ยกมาปังเอาตีช็อตโอ้ย ลุงชาลีบอกว่างงเลยครับลูกนี้
เป็นได้อยู่
อุ้ยลุงชาลีต่อเอาสามเลยเหรอ คอสยกมาปังโอ้โหสลับสีเลยครับ อุ้ยสลับสีเลยครับ ลูกนี้ใส่คานะครับใครๆก็ ทันแต่บอกว่าดูทัน แล้ววางมาสามเต็มโอ้โหสามเต็มครับ สามเต็มครับลุงชาลีสี่หนึ่งครับหกถึงสิบเมตรครับ อันนี้น่าจะเจ็ด เมตรกว่าๆเกือบแปดแน่ ระยะนี้ครับ ระดับประเทศเลยครับสามสิบเอ็ดเนี่ย ระดับประเทศของเยาวชน
สอง
สองแต้ม ถ้าเข้าหมดก็เจ็ดหนึ่ง โอ้โหสามเต็ม สามเต็มครับลุงชาลี ไม่มีคำว่าปานีเลยครับ ใส่อย่างโหดครับ จนมีหนังสือเข้าร่วมระดับประเทศไหมพิงขอ ส่งมาให้พี่ก็ได้ ได้ มีลายพิงไหม พิงขอ ใครเก่งสุดในทีมไปแข่งแบดอ้าวลุงชาลีต่อสือแข่งระดับประเทศ
แม่งไม่เลี้ยวเลยฮะ
สอง โอ้โห
บอกไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้ครับ ตำลุเหรอครับใช่ครับ กลัวมาไว้ แม่นขึ้นดีครับติดอันดับสองแบดมินตันทีมชาติโอ้มินคอสนี่ครับตีติดโอ้ยช็อตตีติด ตีติดโอ้ยช็อตตีติด สลับดอกครับลูกนี้ลูกนี้ครับคอส ลุงชาลีนี่ครับลุงชาลีก็แข็งครับ หน้าซอก อ๋อลูกนี้ยกมาโอ้โหตีแกนออก ลุงชาลีเหลือหนึ่งครับได้หนึ่งแต้ม คะแนนเป็นร้องไห้เลยนะไม่ได้ไม่ได้แข่งอ่ะ เอาครับลุงชาลีตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ ขอตีลูกพลาดไหม พลาดมีพลาดเหมือนกันครับ จะได้มีคนรู้จักเปตองครับ เยอะๆครับคอสวางมาเปลี่ยนครับสวย สุดยอดไปประเทศละอ๋อเอ้าเปลี่ยนไหม โอ้นี่ครับโอ้ฮอต เดี๋ยวกลัวล้มปะทะกันแขนหัก เกมอ่ะภูมา ภูกับลุงชาลีมา ขอหนึ่งเกม ลุงชาลีสวย เปลี่ยนภู โดนลุงชาลีเล่นงานแน่เกมเนี้ย สอง ชัดเจน นะครับแข่งกีฬาอบทนักเรียนนะครับ ท้องถิ่นแห่งประเทศไทยเจอกันนะครับอาทิตย์หน้า วันที่สิบห้าเดินทางวันที่สิบหกประชุมเริ่มแข่งชูตติ้งวันที่สิบเจ็ดครับ โอ้ลูกนี้เปลี่ยนเอ้ามาเอ้า หลุดหรือเปล่า เอา คู่เลยไหมภู โอ้นี่ครับไม่ออก ลุงชาลียังได้อยู่หนึ่งแต้มครับ โอ้ยกมาสวย อยู่จังหวัดไหนจังหวัดชลบุรีครับลุงชาลีไหลสวยครับเปลี่ยนไหม โอ้ไหลมาสองแต้มชัดเจน แหม ต่อลูกตัวเองด้วยนะ โอ้ ไหลมาสวยโอ้โหคุมดีครับลูกนี้ ลุงชาลีสวยกว่าโอ้โหยังไม่ถึงลุงชาลี แข่งที่สุราษฎร์ธานีที่ไหนที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ครับถ้าเป็น ปูติเปิดทางสวย เอมมี่ก็โดนเราเขียดตกรอบนะ เอมมี่ โอ้โอ้โหนี่ครับลอยสวย ไปกีฬานักเรียนขอนแก่นไหมไม่ได้ไปครับ อันนี้จะไปสุราษฎร์ครับสวยลุงชาลีเปลี่ยน
กลับบ้านดีกว่า
สวยนี่ครับติดสองแต้ม นี่ครับติดสองแต้ม
อืมไปดูไลฟ์สดที่บ้านดีกว่าแบบเนี้ย
โอ้ เดี๋ยวนี้อยู่ที่บ้านเอาใช่ไหม เพราะว่าที่หน้าไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวให้ไปซ้อมที่บ้านเอาทำแต้มอะ ส่งกี่ทีมส่งไปห้าประเภทครับสวย เมื่อกี้ภูตีติดสวยครับเป็นห้าใช่ไหมภูหกหกสามใช่ไหมลุงชาลี ลุงชาลีตีเปิดทาง หรือท่านนี้ผมก็ไป ที่ดอนสักโอเคครับ เลยครับลุงชาลีอ้าวไหลขึ้น
ลุงลีนี่ผิดลูกนะ
ไหลลงก็ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมภู
ยัง เลยนี่
เตะแกนไหมเอา
ที่ที่เดิมครับ
ยังลุงชาลียังไม่เปลี่ยน
เข้าหลุมด้วยเปลี่ยนชัด
เดี๋ยว คอร์สเพิ่งพักครับ เพิ่งจบ shooting แล้วก็จบหนึ่งเกมครับ เพิ่งซ้อม shooting ไปหนึ่งลูก ลูกนี้สวยลูกสุดท้ายทำพิษด้วย ลุงชาลีตีไม่ออก ลุงชาลีตีอีกตัวลูกตัวเอง
แต้มนึง
เสียหนึ่งแต้มลูกล่างได้ไหมเปิดข้อยังไงตียังไง เดี๋ยวรู้เองครับ อาศัยซ้อมบ่อยๆเอาเอาภูตีติดเกม ภูยกมา ปังเอาได้ ปังเอาได้ ขึ้นแท่นได้หนึ่งแต้ม นี่ครับภู ฝรั่งเศสเข้าตีกับลูกเล่นนะภูเลย ฝรั่งเศสเป็นนักเปตองฝรั่งเศส ภูนอนที่เดียวกับพวกภูตาหลวงไหมคะ โอเคขอบใจเพิ่ม ภูตีแกนออกเล่นใหม่ เอาลุงชลีบวกหนึ่งครับขยับขึ้นมาเป็นสี่ต่อสิบแล้วใช่ใช่ครับ
ดีได้ได้ได้ลูกตีตื้น
ของฝรั่งเศสเปิดมือไม่ค่อยสวยหรอกครับแต่ มันส่งพลังครับ เขาตีทรงพลังครับเปิดมือไม่ค่อยสวยหรอกครับ แต่ไปแข่งระดับจังหวัดมาแล้ว นี่ครับภู ก็เดี๋ยวจะปิด ชาลีลูกนี้เปลี่ยนห่างๆ ภู ตีไม่เปลี่ยนภูตีแบบนี้
ได้เยอะกว่า
ใช่เหรอลุงชาลี
เก่นเก่นหาหาเยอะมากเลย
ลุงชาลีดูยังไง กับขวาออกก้อยคนเดียวกันหรือเปล่าครูยังงงเลยครูนึกว่าแอล
อ้าวสองสอง
เอาเบียร์ กูอืมตีกันออกเล่นมา เอาหน่อย สวยลูกท้ายเข้าดี เอาฟังใจเย็นกว่านี้หน่อย อืมขอบคุณน้องเอลมากนะครับที่ส่งของขวัญให้ เยอะเลย บึ้มตีรับสาม ได้สองครับตีโดนได้สอง ตอนนี้ปื้มนำครับ ปื้มตีเลยครับนี่ครับไม่ออกปื้ม ลูกถ่ายวางมาคุม สวยเปลี่ยนด้วยเอาเข้าฟัง ครูเดินทางเจ็ดโมงเอง นี่ครับตีออกโอ้โหเข้าฟังบวกหนึ่งแล้วครับ ได้คะแนน ได้เข้าฟังระยะได้ตอนนี้ตีเปตองได้ทุกวันเลยโอเค วางยกมาลูกนี้สวยสิบเต็มสิบ อืมวางดีครับกอดแก่นเลยครับแก่นสีส้มๆครับ วางเข้าอย่างเดียวไม่ต้องตีลูกนี้ สวยสองแต้ม สามแต้ม เอาสามเต็มคะแนนขึ้นแซงแล้วเข้าฟัง พี่ปื้มเก่งมากขอบคุณครับเปลี่ยนปื้ม เปลี่ยน ปื้ม ตีลูกตัวเอง ปื้มนี่ครับตีโดนแล้วครับใครว่าปื้มไม่แม่นครับตีติดด้วย อ้าวเปลี่ยนปื้ม มีแข่งที่ไหนที่สุราษฎร์ครับโรงเรียนมีถึงมไหนมสามครับ
เมืองคนดีเกรม
วางดี
น้ำพลี่น้อง
สวยปื้มโอ้โหเขาฟ้างอ่ะลองตีลอยๆมาสักหนึ่งลูกมาปื้ม กี่แต้มปื้มขอบคุณแอลนะครับที่ส่งกำลังใจให้นะครับ สวยสิบเต็มสิบเอา มาแล้วครับข้าวฟ่างมาแล้วครับนานมาเล่นทีครับข้าวฟ่าง นี่ครับปื้มเล่นเล่นเยอะก็เลยตีได้ครับเปลี่ยน ได้ได้ ลุงชาลียกมาลูกนี้ สวยใช้ได้อยู่ ขอยกขึ้นมาลูกนี้สวยกว่าครับโอ้โห แข่งวางแล้วครับ ใหม่ครับ ตีเมื่อคืนคอร์สก็ได้ สามสิบสี่คะแนนครับคอร์ส นี่ครับวางดีครับสองแต้ม คอร์สสามเต็มเอาแซงลุงชาลีแล้วครับ สามต่อสองครับ แก่นทับเส้นนะครับ
โดนใจก็ออกอ่ะ
เอาสวย ลุงชาลีลูกนี้ออก ลุงชาลีลูกนี้ออก เอา <laughs> นี่ครับคอร์สบ่อน้ำมันครับคอร์สบอกบ่อน้ำมัน ลุงชาลีลูกนี้ไม่ออกโหวางมาเปลี่ยนด้วย ลูกสุดท้ายทำพิษชนะเอาคือยังไงเนาะ คอร์สลูกจอดโอ้โหตีติดในสนาม ลูกจอดโอ้โหตีติดในสนาม
สามสาม
สามเต็มครับสามเต็มแล้วนี่ครับวางตรงนู้นก็ได้ครับเพราะว่าลูกลุงชาลีออกหมดแล้ว ลุงชาลีสวยครับเปลี่ยน ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจยังไม่ออกคอส ลูกท้ายขึ้นมาคุม ดีด้วยครับอืมคุมใกล้เคียง ลุงชาลีตีออกเลยโอ้โหนี่ครับซัดคืน เอาครับเป็นสี่แล้วครับลุงชาลีบวกสอง ทำไม
กูคือ
สวยคอสเปลี่ยน
กูวันแรกอะไรปะเดือนสิบเอ็ดต้องลงไปเข็นรถ ขับมาเรื่อยๆ
ลุงชาลีเหนือ เหนือเมฆครับวางมาสวย
ไม่เครียด เล่นแหละ เกมไอ้เหี้ยนี่เอาเข็มกู
ขอตีไม่ออก ตีติดเหรอ เอาตีติดนึกว่าตีไม่ออก อ๋อเต็มใบ
ยังไม่ตาย
ลุงชาลีวางมาคุมครับ
ตายแล้ว
เอาคอสว่าไง อ๋อยกมาตีออกรับสองแต้มคะแนนขยับห่างเป็นแปดต่อ สี่ครับ
สี่แปด ตอนมันจะมีตีโดนอยู่
พักก่อนก็ได้
อะไร
อ๋อ
อ๋ออย่าไปอื้อแบบสิบเหรอ
นี่ครับคอส
ไอ้คอส คอส รอดด้วย รอดไหม
ชาลีโอ้โหคอสครับขออภัยครับตีตีตัดอย่างเดียวครับคอส กลัวเหรอ
ไม่เป็นเพื่อนไป
อ๋อ
ไปเพื่อน
นึกว่ากลัว จีหยด
ไม่น่ากลัว
อืมสวยสิบเต็มสิบ
ดูพระหนอ
แซงเปลี่ยนครับ ยังไม่เปลี่ยนคอส
เข้าสามเต็มอะเกม
สวยสองแต้มอีกแต้มเดียวเกม
สอง
จังหวัดอะไรจังหวัดชลบุรีครับ เกมเอาชี้มาแก้มือ
ไม่เกมตีลูกบอล
ชี้ สวยสิบเต็มสิบอืมลูกนี้ครับวางดีครับ สวย
สอง
สอง สวยไม่ถึง สองเท่า
เสียบปาก ปากเป็นแผล
สวยกว่า
เธอบีบแตก
ตีเปลี่ยน
จะเก่งแค่ไหนเชียว
ชี้ได้กี่แต้ม
สอง
สองเอาสี่ต่อสามนำแล้วครับสุชิ ลุงชาลี เปลี่ยน ครับ ตรงนี้เปลี่ยนครับลุงชาลี
ถ้าใครไม่เปียกบ้างนะ
โอ้กินอะไรอ่ะ กินสองกะลานะ กินอะไรทำไมมีสองกะลา
ได้หนึ่งแต้ม
กลิ่นมะพร้าว
ลุงชาลีโอ้โหสวยชี้เอา
หายแล้ว
ชี้โอ้โหนี่ครับสิบเต็มสิบครับตีบังแก่นแบบนี้ตีติดครับโอ้ให้คะแนนสิบเต็มร้อยก็ยังได้ครับตรงนี้ ลุงชาลีสกิดเปิดทางครับ
ใช่หรือเปล่า ไอ้คอสยังบอกว่าโรงเรียนเรา
แข่งกับคู่หรือแข่งกับซูชิครับ ก็แข่งกับลุงชาลีครับ อันนี้ลุงชาลีครับเสื้อดำครับ ลุงชาลีจอมไหลของเราครับนี่ครับ จอมไหลจอมย้อนครับ
กูเคยแต่ล้มจักรยาน
ชี้ตีแก่นเลยเหรอ เล่นใหม่ครับ ลูกขาวได้เยอะ
เนี่ยเห็น
ต่อเลย
เปลี่ยน
ถ้าแบบนี้
อะไรวะเนี่ย ตามอ่ะเจ็ดเท่า
ชี้สวยใช้ได้ ระวังนะคอน <laughs> เคยไหมเกิด
ว่าเห็นปล่อย
สีโอ้โห โอ้โห ติดรับสองแต้มครับ จะได้นอนหลับฝันดีเมื่อคืนนอนฝันร้ายทั้งคืนเลย
สิบแล้ว
ชี้สิบครับสิบต่อเจ็ดครับวันพุธหน้านี่ครับที่จะถึงครับวันพุธที่สิบห้าครับเดินทางสวย ชี้ ลุงชาลีลูกนี้ เปลี่ยนครับโอ้โหสิบเต็มสิบ ชี้ตีติดนะครับโอ้โหตีติดดีครับตีตกหน้าแต่ลายมันตรงดีครับ